สวัสดีค่ะชาวธาตุดิน ราศีกันย์ ราศีมังกรแล้วก็ราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วง 15 วันแรกของเดือนเมษายนนี้ เปิดไพ่มาแล้วทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาเรื่องราวสับกันได้เราเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ชาวธาตุดินได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ Judgment เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการปลุกบางสิ่งบางอย่างที่เคยจบไปแล้วตายไปแล้วให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งอาจจะเป็นการปลุกความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นการปลุกชีวิตตัวเองขึ้นมาก็ได้นะคะ หรือไม่บางท่านที่เคยรู้สึกอึดอัดก็อยากจะได้รับการปลดปล่อยอยากได้รับอิสรภาพแล้วก็เป็นไปได้ไพ่แต่สำหรับขึ้นหนึ่งดาบนะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนวันมองว่าถ้าในช่วงที่ผ่านมาบางท่านมีช่วงเวลาที่มีความอึมครึมมีความเครียดมีความรู้สึกเหมือนอึดอัดติดขัดอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพยายามทำให้คุณรู้สึกโล่งโปร่งสบายบ้างแล้วนะคะชาวธาตุดิน บางท่านอาจจะไม่อาจทนกับความนิ่งเฉย กับสภาพแวดล้อมต่างๆนานาได้อีกแล้วก็เป็นไปได้ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่ควีนถือเหรียญ The Hermit 7ไม้เท้าแล้วก็4ถ้วย มีไพ่4ถ้วยเข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีภาวะนิ่งเฉยเกิดขึ้น อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเขาอยากจะเข้ามาพูดเข้ามาคุยหรือว่านำเสนออะไรบางอย่างให้กับคุณบางท่านอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาแต่ว่าอาจจะเป็นตัวเราที่แบบจะรับก็ไม่รับแต่จะปฏิเสธก็ยังไม่ใช่ยังมีความงงๆยังมีความมึนๆอยู่หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่พยายามจะเข้าหาใครสักคนหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าเขามีภาวะเมินเฉยกับคุณก็ได้นะคะ ขอหนึ่งใบให้สี่ถ้วยค่ะสี่ถ้วยคืออะไรเอ่ย The High Priestess มีไพ่ The High Priestess ปรากฏขึ้นมาบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบลับๆนะคะรู้กันอยู่2คนเข้าใจกันอยู่2คนเปิดเผยไม่ได้หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยากต่อการพัฒนา บางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกมี passion กับใครสักคนหนึ่งแต่ว่าคุณอาจจะไม่มั่นใจก็ได้นะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถพัฒนาได้หรือเปล่าอาจจะมีความหลงใหลในตัวเขาแต่ว่าก็แอบกลัวกับเส้นทางในอนาคตนะคะไพ่แต่สำหรับเป็นไพ่ The Moon บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษและลัคนามีนบางท่านที่อยู่ห่างไกลกันระยะทางจะเข้ามีผลกับความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ เราอ่านเขาไม่ออกนะคะหรือว่าเราไม่แน่ใจมีความวิตกกังวลกับเส้นทางของความสัมพันธ์นี้ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถเป็นไปได้ไหม ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราต้องพยายามชะลอตัวแล้วก็ ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆก็ได้นะคะชาวธาตุดิน ทีนี้มีไพ่7ไม้เท้าเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการพยายามจะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างในตัวของคุณเอง ขอหนึ่งใบให้7ไม้เท้าค่ะ7ไม้เท้าคืออะไรเอ่ย3ไม้เท้า สามไม้เท้าอาจจะหมายถึงคนเก่าคนไกลใครสักคนหนึ่งที่เราคอยให้กลับมาคืนดีกันนะคะ หวันมองว่าชาวธาตุดินคุณน่าจะมีความรู้สึกที่เอ่อล้นแล้วก็มากมายให้กับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้ไพ่ใต้สำรับขึ้นหนึ่งถ้วยน่ะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีความรู้สึกที่มากมายให้กับเขาในช่วงนี้มันอาจจะมีความฮึกเหิมขึ้นมาเป็นพิเศษ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรามีความหนักแน่นแล้วก็มั่นคง เราอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอยากจะแต่งงานสร้างครอบครัว แต่ว่ามันก็อาจจะมีความยากลำบากเกิดขึ้น เพราะว่าพอ7ไม้เท้ากับ3ไม้เท้ามาเจอกัน บวกกันจะได้10ไม้เท้าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความหนักอกหนักใจเหมือนคนที่แบกรับทุกอย่างเอาไว้อยู่คนเดียวบอกกับใครไม่ได้ บางท่านในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราสึกเหมือนเราถูกปลุกขึ้นมาด้วย passion อะไรบางอย่างภายในใจก็ได้นะคะ บางท่านที่เงียบหายกันไปในช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงนี้เราอาจจะอยากพูดอยากคุยหรือว่าอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรบ้างแล้วก็เป็นไปได้ ขอดูไหม judgment ค่ะ judgment คืออะไรเอ่ย ควีนถือถ้วยบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ พลังไม่มากพอหรือเปล่าหรือชาวธาตุดิน เหมือนมีความฮึกเหิมนะคะ อยากจะทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายสบายใจขึ้น แต่ว่ายังมาพร้อมกับไพ่ควีนถือถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความเป็นกังวล ยังมีความไม่แน่ใจ ยังมีความไม่มั่นใจ บางท่านอาจจะมีการคิดกังวลซ้ำไปซ้ำมาเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆปัญหาเก่าๆที่เรายังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่คิงถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บางท่านอาจจะอยากปลดปล่อย แต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เรายังนิ่งแล้วก็คอยสังเกตการเงียบๆในพื้นที่ของเรามากกว่าก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มีไพ่ควีนถือเหรียญเข้ามาพร้อมกับไพ่ The Hermit นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินก่อนประสบการณ์ด้วยกันเองเนาะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ก็ได้นะคะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นคนที่ชอบสั่งชอบสอนก็ได้ หรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านนักวิชาการอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเขาหันหน้ามาหาคุณ แต่ว่าพฤติกรรมของเขาอาจจะดูเงียบลงเนาะ เป็นไพ่ The Hermit แล้วก็ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่ว่าก็เป็นช่วงหลังการคิดทบทวนประมวลผลเรื่องราวต่างๆ เป็นไพ่ควีนถือเหรียญอะเป็นลักษณะของคนที่แบบนั่งนิ่งๆในพื้นที่ของตัวเอง ไม่เรียกร้องไม่พยายามไม่วิ่งตาม คือพยายามที่จะไม่ส่งเสียงอะไรมากมาย แต่ว่าก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าจะมีความ soft ลงมีความ drop ลงไปในช่วงนี้นะคะ ขอหนึ่งใบให้ The Hermit ค่ะ The Hermit คืออะไรเอ่ย เหมือนพอเขาเงียบไปก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ชาวธาตุดินต้อง พยายามฮึกเหิมขึ้นมาหรือเปล่านะ ขอหนึ่งใบให้ The Hermit ค่ะ The Hermit คืออะไรเอ่ย The Star บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมและลัคนากุมนะคะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานในวงการบันเทิง เป็นนักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์หรือคนที่มีชื่อเสียงก็ได้ The Hermit เข้ามาพร้อมกับไพ่ The Star แล้วก็มีไพ่ Queen ถือเหรียญไพ่ตะสองขึ้น2ไม้เท้า ใครสักคนหนึ่งที่เขาหันหน้ามาหาคุณ สภาพจิตใจของเขาน่าจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวดที่หัวใจกำลังอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมความรู้สึกของตัวเองอยู่ก็ได้นะ อาจจะมีการคิดวางแผนบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่ก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้หวานขอไว้เพิ่มดีกว่าว่าในช่วง 15 วันแรกของเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นคุณบ้างเนาะ ขอไว้เพิ่มเลยค่ะให้กับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน 15 วันแรกของเดือนเมษายนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาบ้างเอ่ย บางท่านอาจจะอยากกลับไปคืนดีหรือว่ากระชับมิตรความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวเราหรือว่าเขาก็แล้วแต่ที่ยังไปโฟกัสแต่เรื่องราวเหล่านั้น สิ่งแย่ๆเหล่านั้นด้านลบของความสัมพันธ์นั้นจนทำให้สิ่งดีมันถูกบั่นทอนลงไปนะ คิงถือเหรียญไพ่พลังงานหลักของชาวธาตุไฟกับชาวธาตุลมนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินกันเอง คิงถือเหรียญควีนถือเหรียญมีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่ แต่ละความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเงียบนะคะ ต่างคนต่างเงียบต่างคนต่างมีอะไรในใจ แต่ว่าไม่ได้หันหน้ามาคุยกัน หรือว่าพอมาคุยกันก็อาจจะไม่ได้พูดในสิ่งที่ควรจะพูดออกมาก็เป็นไปได้นะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจ แล้วเราก็พยายามที่จะหันหลังไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นด้วยก็ได้เนาะ ไปโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมและจัดการได้ดีมากกว่านะคะ ขอให้เพิ่มอีกค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างเอ่ย The Fool นะคะ ขอให้เพิ่มภายใต้สำหรับคุณ5ถ้วย ใครสักคนนึงที่โฟกัสแต่ด้านลบของความสัมพันธ์อาจจะเหมือนคนที่พยายามจะทำใจปล่อยวางแล้วก็ได้นะคะ พยายามจะทำตัวล้านลาล่องลอยชิลๆสบายๆไม่คาดหวังไม่ยึดติดอะไรมากมาย บางทีที่คุณเห็นเขาคุณก็อาจจะค่อนข้างเหนื่อยใจก็ได้นะคะชาวธาตุดิน ถ้าคุณเห็นพฤติกรรมของเขาที่ดูเหมือนจะ ล่องลอยเหลือเกินอะไรแบบนี้อาจจะดูเงียบกับคุณแต่ว่าไปลั้นลากับคนอื่นอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ ควีนถือไม้เท้าไพ่พลังงานหลักของเขานะ่ะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ใต้สำรับขึ้น9ไม้เท้านะคะบางท่านอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่ค่อนข้างขี้หึงขี้หวงหรือว่ามีความใจร้อนเอาแต่ใจค่อนข้างที่จะ เป็นคนสุดนะคะเวลาที่ไม่พอใจสักอย่างนี้ถ้าไม่ร้อนดั่งไฟก็แข็งเป็นหินเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณมีไพ่คิงถือเหรียญ The Fool แล้วก็ Queen ถือไม้เท้านะคะ หลายๆความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังค่อนข้างล่องลอยอยู่ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีช่วงเวลาที่เราอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการดับกระหายหัวจิตหัวใจของเรา แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเราก็อาจจะยังเหมือนคนที่ยังใส่ไม่เต็มที่นะคะ ชาวธาตุดิน บางท่านอาจจะยังคาดหวังกับเขาอยู่ แต่ว่าพอเขาก็แผ่วกับเรา ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราเองก็ไม่อยากจะใส่เต็มกับเขาก็เป็นไปได้ มีไพ่ The Fool นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างล่องลอย หลายๆความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ commit กันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คาดเดาอนาคตได้ค่อนข้างยากด้วย ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งคุณไพ่พลังงานหลักของเขาเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า ถ้าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าในช่วงนี้เขาอาจจะเหมือนคนที่มีความแบบ ขึ้นไปสุดแล้วก็ทิ้งดิ่งตัวเองลงมาสุดด้วยเช่นกัน อาจจะมีช่วงเวลาที่มีความฮึกเหิมอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำอย่างเต็มที่ แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งก็จะทิ้งดิ่งตัวเองลงไปแล้วก็สงบนิ่งไปเลยนะคะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าในช่วงนี้คุณจะเจอกับร่างไหนของเขานะแต่ไพ่ควีนถือไม้เท้าเป็นไพ่ของคนที่แบบรู้สึกมี passion กับอะไรมากๆทำก็ทำให้เต็มที่ ทำให้สุดนะคะ อาจจะมีความใจร้อนเอาแต่ใจหรือว่าขี้หึงขี้หวงก็ได้นะคะคนคนนี้ไพ่ใต้สำรับขึ้น2ถ้วย น่าจะอยากพูดอยากคุยอยากหันหน้าเข้าหากันนะคะอยากจะทำให้เป็นความสัมพันธ์ที่มันคลิกกันหรือว่าดีต่อกัน แต่ว่ามันมาพร้อมกับความเอาแต่ใจเพราะฉะนั้นพอไม่ได้ดั่งใจก็อาจจะมีการปฏิบัติที่ทำให้สถานการณ์มันดูแย่ลงไปอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะ คราวนี้ไม่ควีนถือไม้เท้าของควีนถือไม้เท้าคืออะไรเอ่ย คือหนึ่งคือถ้าไม่ระเบิดทุกอย่างในลักษณะของการโมโหมากๆก็อาจจะเป็นภาวะนิ่งเฉยแล้วก็ทำเป็นไม่สนใจก็ได้นะคะ เวลาที่ไม่ได้ดั่งใจเลยอะไรแบบนี้อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าไม่ร้อนดั่งไฟก็แข็งเป็นหิน คราวนี้ไม่ควีนถือไม้เท้าของควีนถือไม้เท้าคืออะไรเอ่ย สามถ้วยเห็นไหมก็อยากคืนดีด้วย อยากจะคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์นะคะอยากจะทำให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันดีขึ้นแต่ว่ามาพร้อมกับความเอาแต่ใจคือทุกอย่างต้องได้ดั่งใจถ้าไม่ได้ดั่งใจก็จะมีความโมโหเวียงวีนไพ่ใต้สำรับขึ้นอัศวินถือเหรียญ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหลังการที่โฟกัสแต่ตัวเองเป็นหลักก็ได้นะคะฉันต้องการแบบนี้เพราะฉะนั้นฉันต้องได้สิ่งนี้ถ้าไม่ได้สิ่งนี้ คือถ้าไม่ได้เท่าที่ต้องการทุกอย่างก็คือไม่ดีเลยอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่ The Moon Strength 7 เหรียญแล้วก็ The Hermit นะคะมีไพ่ The Hermit เข้ามาตำแหน่งอดีตของเขาบางท่านอาจจะคุยชาวราศีกันลัคนากันเนาะในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีช่วงเวลาที่เขาค่อนข้างเงียบเชียบนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเก็บเนื้อเก็บตัวไปคิดทบทวนต่างๆนานาเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่เคยเกิดขึ้นนะคะขอนึกมาให้ The Hermit ค่ะ The Hermit คืออะไรเอ่ย หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่หันหลังให้กับเขาโดยที่ตัวของเขาเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ก็ได้นะคะ ขอนึกมาให้ The Hermit ค่ะ The Hermit คืออะไรเอ่ย The Empress ไพ่จะสอบขึ้น King ถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน ในช่วงที่ผ่านมาเขามีใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่สามารถปล่อยวางได้เลย เป็นคนที่อยู่ในความรู้สึกนึกคิดของเขาตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย ไพ่จะสอบขึ้น King ถือดาบ ไม่พูดเยอะนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกตลอด ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่รักใครแล้วรักจริงนะคะ อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่ว่าก็จริงจังมากๆ เป็นไพ่ The Hermit เป็นไพ่ The Empress ยังระลึกนึกถึงตลอดเวลาว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ยืนอยู่ในใจของเขานะคะ แต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างน่าเบื่อหน่ายในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังคบกันอยู่หรือเปล่า อาจจะจบไปแล้วก็ได้ หรืออาจจะยังคบกันอยู่ก็ได้นะคะ คนที่ยืนอยู่ในใจของเขา แต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหากัน หรือว่ามี อุปสรรคเข้ามาในช่วงนี้จนทำให้ทุกอย่างมันดูย่ำแย่ก็ได้นะ ทีนี้มีไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของเขา เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็ง หลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจ เหมือนลงทุนอะไรไปก็ไม่ได้อะไรกลับมานะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าเขาอาจจะมีช่วงหลังการที่เขาพยายามทำอะไรมากๆ ใส่ไปสุด แล้วพอ ทำไปแล้วมันไม่เป็นแบบที่คิดหรือว่าไม่ได้เท่าที่คาดหวังเอาไว้ ก็รู้สึกเฟล รู้สึกว่าทุกอย่างมัน ไม่โอเคเลยอะไรแบบเนี้ย ขอหนึ่งใบให้เจ็ดเหรียญค่ะเจ็ดเหรียญคืออะไรเอ่ย6ดาบนะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่ อาจจะมีช่วงเวลาที่อาจจะต้อง หยุดนิ่งหรือว่าชะลอตัว เป็นการ move เพื่อที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากก่อนนะคะไพ่ใต้สำหรับขึ้น1เหรียญ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุดินกันเองเนาะ ยังมีความหวัง ยังมีความหนักแน่นกับความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะ รู้สึกว่าในเมื่อลงทุนไปเต็มแล้ว มันไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องถอยสักก้าวหนึ่งหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอาจจะดีกว่าก็ได้นะ ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ มันจะเป็นลักษณะของการแบบไปสุดแล้วก็ทิ้งดิ่งตัวเองคือสงบนิ่งไปเลยอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นช่วงนึงที่เขารู้สึกถอดใจแล้วก็ต้องพักก่อนก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มีไพ่เดอะมูนเข้ามาพร้อมกับไพ่สเตรนจ์บางท่านอาจจะคุยชาวราศีมีนลัคนามีน บางท่านที่อยู่ห่างไกลกันระยะทางจะเข้ามีผลกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่า ถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างอ่านกันและกันไม่ออก ใกล้ก็เหมือนไกลมันห่างกันออกไปไกลทุกทีทุกทีนะคะ มาพร้อมกับไพ่ Strength หลายๆความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆหรือไม่ คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับตัวคุณหลายๆอย่าง อาจจะเป็นในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างต่าง แต่ว่าก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักทีนะคะ เหมือนจะมีแรงดึงซึ่งกันและกัน หวันมองว่าเขาน่ะน่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ยืนอยู่ในใจของเขา เป็นความผูกพัน เป็นความสัมพันธ์ที่ยากลำบาก แต่ว่าเขาก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าในตอนนี้มันอาจจะมาพร้อมกับความวิตกกังวลแล้วก็ไม่สบายใจ ความไม่มั่นใจต่างๆนานาก็เป็นไปได้นะคะ เลยทำให้เขาต้องเหมือนคนที่แบบต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบากก่อน อาจจะอยากคืนดีด้วย อยากจะหันหน้าเข้าหากันพยายามทำไปแล้วแต่ไม่ได้อะไรกลับมาก็ หยุดนิ่งและพักเบรกทุกอย่างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคทีนี้ ขอไปเพิ่มดีกว่าว่า15วันแรกของเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างเนาะ ขอไปเพิ่มหน่อยค่ะให้กับคนรักของชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ คนที่ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์คิดถึง15วันแรกของเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาบ้างเอ่ย ว่าไม่แน่ใจว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบฮึกเหิมแล้วก็ทิ้งดิ่งตัวเองลงหรือว่าเขาเคยฮึกเหิมและในตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการทิ้งดิ่งไปแล้วนะคะ บางท่านที่ไปเจอกับความนิ่งเฉยของเขาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขากลายเป็นก้อนหินไปแล้วก็ได้ จนทำให้คุณค่อนข้างงงนะคะว่าเอ๊ะ เงียบผิดปกติไปหรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย อัศวินถือเหรียญนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันเนาะไพ่ใต้สำรับขึ้น5ดาบนะคะจะมีช่วงเวลาที่เขารู้สึกถอดใจรู้สึกเหมือนเขาทำดีที่สุดแล้วถ้าไม่เห็นคุณงามความดีกันไม่สนใจกันก็ พอดีกว่าถอยดีกว่าเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญที่บ่งบอกถึงการไปอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองละไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเองละ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินด้วยกันเองนะคะเพราะฉะนั้นบางทีคุณก็อาจจะรู้สึกเหมือนคุณอ่านเขาไม่ออกเขาก็อ่านคุณไม่ออกเพราะว่าเป็นธาตุดินเหมือนกันก็อ่านยากอ่านเย็นด้วยกันทั้งคู่นะคะ ควีนถือเหรียญขอไพ่เพิ่มอีกค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างเอ่ย ไพ่ใต้สำรับขึ้นเด็กถือเหรียญนะคะเมื่อสักครู่8เหรียญโอเค ไพ่ใต้สำรับขึ้น8ดาบ ในช่วงนี้เขาอาจจะมีช่วงเวลาของการหันหน้าเข้าหาใครสักคนหนึ่งนะคะมีโอกาสได้พูดได้คุยกันแต่ว่าเป็นอัศวินถือเหรียญแล้วก็ควีนถือเหรียญน่ะก็ยังดูเงียบๆอยู่ อาจจะเป็นการพูดคุยถามคำตอบคำยังไม่ได้รู้สึกว่า มันมีความสบายใจเกิดขึ้น คือเมื่อกี้ไพ่ใต้สำรับของควีนถือเหรียญเป็นไพ่เด็กถือเหรียญเนาะจริงๆก็อยากคุยจริงๆก็อยากเยอะกว่านี้แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าอาจจะเคยทำอะไรไปเยอะแล้วแล้วมันไม่ได้ส่งผลที่ดีในตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงหลังการเงียบเชียบน่าจะดีกว่าก็เลยไม่ได้มีความกระโตกกระตากหรือว่าแสดงออกถึงการอยากจะคุยอะไรมากมาย ทีนี้ไพ่แปดเหรียญเข้ามานะคะยังเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสม่ำเสมอเงียบยังไงเงียบอย่างนั้นหรือว่ามันก็ยังดูราบเรียบอยู่ยังไม่ได้มีภาวะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เห็นได้ชัดในช่วงนี้นะคะ ข้อดีของไพ่ใบนี้ก็คือว่ามันอาจจะไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิมมากนักแต่ข้อเสียก็คืออาจจะไม่ได้ดีไปกว่าเดิมมากนักเช่นกันทุกอย่างก็เรื่อยๆนะคะแต่ไพ่ใต้สำรับขึ้น8ดาบก็ยังมีภาวะอึดอัดเกิดขึ้นอยู่บางท่านที่ยังรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกั้นขวางในช่วงนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะคะถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันก็บางท่านอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกันแต่ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกั้นขวางความสัมพันธ์คุยก็เหมือนไม่ได้คุยเจอก็เหมือนไม่ได้เจอเคลียร์ก็เหมือนไม่ได้เคลียร์อะไรอย่างเงี้ย โอเคทีนี้มาดูกันดีกว่าความรู้สึกมากมายแก่กองนี้เป็นคุณจริงๆหรือเปล่าชาวธาตุดิน เรื่องราวสับกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปนะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอดูความรู้สึกคนคนนั้นหน่อยค่ะคนที่ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์คิดถึง เขารู้สึกไงกับชาวธาตุดินก่อนสุขกันคะขอสี่ใบค่ะขอสี่ใบ โอ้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 ใจเย็นลูก ควีนถือไม้เท้าไพ่พลังงานหลักของเขา อัศวินถือถ้วยบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะคิงถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนแฮงแมนนะคะแต่ละใบ10ไม้เท้าค่อนข้างยากลำบาก ในช่วงนี้ถ้าคุณพยายามจะ ไปพูดไปคุยเข้าหาเขาในลักษณะที่สบายๆชิลๆหลอยไปหลอยมาทักไปวันนึงหายไป10วันแล้วค่อยวนกลับเข้าไปใหม่เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไร เขาก็ค่อนข้างแข็งนะคะชาวธาตุดิน เพราะว่าเขาอาจจะ สร้างเกราะป้องกันตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ อาจจะพยายามทำตัวนิ่งๆเฉยๆเหมือนพยายามจะไม่หวั่นไหวอะไรมากมายแต่ที่บอกเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่แบบว่ารักใครแล้วรักจริงยังรักอยู่ไหมยังรักอยู่นะแต่ว่าฉันจะไม่แสดงออกอะไรเยอะเป็นไพ่แฮงแมนเป็นไพ่10ไม้เท้านะคะยากลำบากเหมือนกันกับการที่ต้องทำเป็นนิ่งเฉยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งที่ในใจก็อยากจะพูดอยากจะคุยหรือว่าอยากจะคืนดีด้วยเหมือนกัน ไพ่ The Hangman เป็นไพ่ของคนที่รู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างนะคะแต่ว่ายังไม่ยอมลงมาจัดการหรือแก้ไขปัญหาใดๆปล่อยทุกอย่างให้มันค้างคาอยู่แบบนั้นมันมาเพราะกับความหนักอกหนักใจด้วยนะคะเป็นไพ่10ไม้เท้าเขายังมีความหนักใจอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะไม่บอกแบกมันต่อไปนะคะทั้งความสัมพันธ์ทั้งความหนักใจทั้งเรื่องราวมากมายที่เขาแบกอยู่ในตอนนี้นะคะ ขอหนึ่งใบอัศวินถือถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยคืออะไรเอ่ย สามเหรียญ ไพ่จะสลับขึ้น Temperance บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูและลัคนาธนู ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณจะพยายามเข้าไปพูดเข้าไปคุยกับเขาหรือเปล่าแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่นะคะชาวธาตุดิน เขาอาจจะคิดว่าคุณแค่อยากจะเลี้ยงความสัมพันธ์เฉยๆแค่อยากพูดอยากคุยกันแต่มันจะเป็นการคุยที่มันยังมีช่องว่างอยู่นะคะเป็นไพ่สามเหรียญบางท่านอาจจะยังสานความสัมพันธ์กันแบบเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกันเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรืออาจจะเป็นคนที่ต้องทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ด้วยความว่าคุณเป็นชาวธาตุดินเวลาที่คุณพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งชาวบ้านชาวช่องเขาจะไม่ค่อยเห็นถึงความตั้งใจของคุณเขาจะรู้สึกว่าคุณก็ใส่แต่ใส่ไม่เต็มเพราะฉะนั้นต่อให้คุณทำเต็มที่คนอื่นเขาก็อาจจะ ไม่ได้รู้สึกถึงความเต็มที่ของคุณก็เป็นไปได้นะเลยทำให้เขาอาจจะยังไม่ค่อยไว้วางใจคุณในช่วงนี้นะคะ ขอหนึ่งใบคิงถือดาบค่ะคิงถือดาบคืออะไรเอ่ย คิงถือไม้เท้าเห็นไหม เขาก็เฝ้าคอยสังเกตการแหละ เพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่อยากจะเยอะก็เท่านั้นเอง ไพ่ใต้สำรับขึ้น4เหรียญนะคะ เหมือนคนที่ยังกักเก็บซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในใจ ยังไม่อยากจะเปิดเผยออกมา ดูท่าทีดูสถานการณ์ไปก่อน ขอนึกไว้ให้ได้ Hangman ค่ะ Hangman คืออะไรเอ่ย แต่ไพ่คิงถือไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่ อาจจะไม่เดินหน้าไม่ถอยหลัง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปล่อยวางความรู้สึกของตัวเองนะคะ ยังให้ความสนใจคุณอยู่ อาจจะเป็นการสังเกตการณ์ว่าคุณจะมาไม้ไหนก็ได้นะชาวธาตุดิน ถ้าคุณทักทายไปหาเขา เขาอาจจะ เว้นสักพักหนึ่งแล้วค่อยตอบ หรืออาจจะตอบน้อยๆ ไม่มากมายอะไรนัก แต่ว่าเบื้องหลังที่คุณไม่เห็นน่ะ เขาอาจจะกรีดบ้านแตกเลยก็ได้นะคะ ชาวธาตุดิน The Magician นั่นไง เล่นเกม ไพ่ใต้สำรับขึ้น10ถ้วย มีไพ่ The Magician เข้ามาบางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันนะคะ หรือไม่ในช่วงนี้เขาอาจจะรู้สึกถึงสถานการณ์ที่ยากลำบากที่ต้องพยายามใช้ทุกกลยุทธ์ที่มีในการเอาตัวรอดจากสถานการณ์เหล่านั้น น่าจะเป็นการใช้กลยุทธ์กับคุณนั่นแหละชาวธาตุดิน เพราะว่า กับคุณเขาคงรู้สึกว่าเขา ต้องมาแบบเหนือเมฆนะเขามาแบบคนปกติไม่ได้ เพราะว่าเขาจะรับมือกับคุณไม่ได้นะคะ ถ้าเขาไม่มีกลยุทธ์อะไรเลยไพ่ใต้สองขึ้น10ถ้วยเขาเหมือนคนที่แพ้ทางคุณอยู่นะชาวธาตุดิน เพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาก็เลยจะต้องพยายามที่จะ สร้างกลยุทธ์ขึ้นมา หรือว่าสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมา เพราะว่าเขารู้ตัวว่าเขาจะแพ้ทางคุณได้ง่ายๆไพ่ใต้สองขึ้น10ถ้วยคุณยังเป็นความสุขของเขาเสมอ เวลาที่ได้พูดได้คุยกันก็ยังทำให้เขารู้สึกฟูไปทั้งหัวใจอยู่นะคะ พฤติกรรมของเขาในตอนนี้ก็เลยเหมือนคนที่แบบ นิ่งๆ เงียบๆ เนียนๆ พยายามดึงตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ย ซึ่งไพ่พลังงานเราเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าเป็นคนที่ passion รุนแรงอยู่แล้วนะคะ ถ้าหลุดแล้วคือหลุดเลย แต่ถ้ายัง keep look ตัวเองได้อยู่ก็ยังมีความนิ่งเฉยอยู่ยังเป็นก้อนหินอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเข้าหาเขาคุณอาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกวันทุกวันทุกวันหรือว่า ทำให้เขารู้สึก คือเขาเป็นคนใจอ่อนอยู่แล้ว ถ้าดูจากหน้าไพ่ที่ปรากฏขึ้นมา คือเขาแพ้ทางคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำให้เขามั่นใจมากกว่านี้หวานมองว่าก็มีโอกาสที่เขาจะอ่อนลงได้นะคะ ชาวธาตุดิน โอเค ทีนี้แนวโน้มดีกว่าความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วง 15 วันแรกของเดือนเมษายนนี้เนาะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์คู่เขาหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกเขาจะเป็นยังไงในช่วง 15 วันแรกของเดือนเมษายนนี้ขอ4ใบค่ะขอ4ใบ คุณอาจจะต้องไปแบบสม่ำเสมอนะคะ หรือว่าทำให้เขามั่นใจ ช่วยได้ แต่จริงๆน่ะ ครั้งแรกที่คุณพยายามจะเข้าไปอ่ะ ก็เยอะแล้วนะที่เขาจะหวั่นไหว แต่อาจจะ ยังทำให้เขาคีปลุกอยู่นะคะเพราะว่า เขาจะพยายามแข่งให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ในตอนนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แพ้ทางให้กับคุณได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเขาก็รู้แล้วว่าเขาจะต้องรับมือกับคุณยังไงนะคะ Hermit บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์7เหรียญ King ถือเหรียญ7ดาบ7ดาบถ้าไม่ได้มีใครทำมาแล้วว่าล่ออาจจะเป็นในการคิดอย่างหนึ่งและแสดงออกอีกอย่างหนึ่งนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เหมือนมองว่าคุณเองก็คงจะยังไม่ได้ใส่เต็มหรอก บางท่านอาจจะอยากเข้าหาแต่ก็ยังมีความละล้าลังซึ่ง อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าคุณไปแบบไม่เต็มที่เกราะป้องกันของเขาก็จะยังแข็งแรงอยู่ ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงผ่านเข้าไปได้ในช่วงนี้เขาน่าจะมีความเข้มแข็งมากๆนะคะแต่ในขณะเดียวกันที่บอกนะคะว่าเขายังคอยสังเกตการคุณอยู่แต่ว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เหมือนมองว่ายังเป็นลักษณะของการหันหลังให้กันอยู่นะคะต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเงียบๆไปเฉยๆไปอ่านเขาไม่ออกแล้วตัวเราเองก็ไม่ค่อยอยากที่จะไปโฟกัสกับสิ่งที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้ด้วยนะบางท่านก็อาจจะละตรงนี้แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัวของตัวเองซึ่งเขาคนนั้นก็อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยเช่นกันก็ได้นะคะในช่วงนี้แต่ยังเป็นไพ่เจ็ดดาบอยู่นะคะผมมองว่ายังมีความละล้าลังเช่นคุณหันไปเขาหันมาคุณหันมาเขาหันไปอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เป็นจังหวะที่พอดีกันแต่ว่าถ้ามันมีจังหวะที่พอดีกันผมมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะ spark กันได้นะคะในช่วงนี้ แต่ในช่วงนี้พยายามอย่าไปคาดหวังเยอะค่ะพยายามอย่าไปคิดอะไรเยอะถ้าเราอยากคุยก็ทำใจชิลๆสบายๆเหมือนมองว่ามันน่าจะช่วยได้แต่ถ้าเราไปด้วยความรู้สึกเหมือนเราคาดหวังว่า เราส่งไป1แล้วเขาต้องเทคกลับมาประมาณ10อย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราเฟลได้นะคะชาวธาตุดิน โอเคทีนี้มาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะนึกถึงเขาไว้นะ ขอหนึ่งใบคนคนนั้นหน่อยค่ะคนที่ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์คิดถึง เขาอยากบอกอะไรกับชาวธาตุดินมั้งคะขอหนึ่งใบค่ะขอหนึ่งใบ8ดาบไว้ ไพ่จะสอบขึ้น3เหรียญนะคะเขาน่าจะพยายามแข่งกับคุณไหมอ่ะ เขาไปเพิ่มอีกเขาว่าเขาอยากบอกอะไรเอ่ย คือถ้าเป็นคุณที่พยายามจะเข้าหาเขาในช่วงนี้เขาอาจจะพยายามสร้างเกราะป้องกันตัวเองนะคะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหลีกเลี่ยงการพูดคุยเพราะว่าเขารู้ตัวว่าเขาจะ หวั่นไหวให้กับคุณแพ้ทางให้กับคุณ เขาก็คือเขาไม่มั่นใจว่าคุณจริงจังกับเขามากน้อยแค่ไหนนะเลยทำให้เขาต้องพยายามป้องกันตัวเองแต่ว่าถ้าเป็นเขาที่ พยายามจะพูดจะคุยกับคุณบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณมีภาวะปิดกั้นกับเขาอยู่ก็ได้นะคะ เหมือนคุณอาจจะยังไม่ได้เปิดใจหรือว่ายังไม่ยินดีต้อนรับให้เขาเข้าไปอย่างเต็มที่ขนาดนั้น ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดก็เป็นไปได้ ขอให้เพิ่มอีกค่ะว่าเขาอยากบอกอะไรเอ่ย The Devil บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกร The Devil ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของชู้สาวอาจจะเป็นในการที่รู้สึกติดบ่วงติดห่วงกับใครสักคนหนึ่งมากจนเกินไปแล้วหาทางออกไม่ได้นะคะ หรือไม่บางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีพันธะภาระผูกติดอยู่แล้วก็ได้เนาะพันธะภาระที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหนี้สินเวลาหรือว่าชู้สาวก็ได้นะคะ หรือไม่เขาอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดปั่นป่วนแล้วก็ทรมาน อย่างที่บอกนะคะว่าคนรักของคุณเขาน่าจะเหมือนคนที่ค่อนข้างสุด เป็นคนที่มีความแบบเหมือนมี passion ตลอดเวลาเหมือนคนที่อยู่ไม่สุขนะคะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเป็นไพ่ Devil น่ะบางทีเขาอาจจะมี passion รุนแรงกับคุณอยากจะครอบครองอยากจะผูกติดตัวเองกับคุณหรือว่าอยากให้คุณได้ถึงใจเขาอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเป็นไพ่แปดดาบมันไม่ได้แล้วเขาเองก็อึดอัดมากๆไพ่ใต้สำรับขึ้น Queen ถือเหรียญเคยฮึกเหิมเต็มที่ละแต่ในตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาหยุดความฮึกเหิมของเขาแล้วก็ได้นะคะพยายามจะสงบลงเป็นไพ่ Queen ถือเหรียญที่บ่งบอกถึงการนั่งนิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง พยายามที่จะไม่เรียกร้องไม่พยายามไม่วิ่งตามคือพยายามที่จะไม่แสดงออกอะไรมากมายวันมองว่าในช่วงนี้เขาเหมือนคนที่พยายามสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมานะคุณอาจจะพบเจอเขาในรูปแบบใหม่ก็เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณมีความมึนงงก็ได้นะคะชาวธาตุดินเพราะว่าปกติเขาอาจจะเหมือนคนที่มีความฮึกเหิมตลอดเวลามีความวิ่งไปวิ่งมาในชีวิตของคุณตลอดเวลาแต่ในช่วงนี้เขาอาจจะมีความเงียบลงเฉยลงจนทำให้คุณแบบ เริ่มหวั่นไหวก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะพูดอยากจะคุยกับเขาอาจจะต้อง ไปให้เขารู้สึกว่าคุณจริงจังกับเขานะคะช่วยได้แต่ถ้าคุณไปตามสไตล์ของคุณเหมือนมองว่าเขาจะยังสัมผัสไม่ได้ถึงความตั้งใจจริงของคุณนะแล้วเขาก็จะยังมีภาวะปิดกั้นกับคุณอยู่เพราะเขารู้ตัวว่าเขาจะแพ้ทางคุณแน่นอนถ้าคุณพยายามที่จะเข้าหาเขานะคะ โอเคค่ะชาวธาตุดินมังกรประสบกันและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วง 15 วันแรกของเดือนเมษายนนี้นะคะเรื่องราวส่งมาได้นะเป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะวันนี้ไปละบ๊ายบาย